ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีหยดน้ำผู้น่ารัก ชื่อว่าน้องวารี ที่มีนิสัยร่าเริง ชอบค้นหาสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ
ว้าว โลกใบนี้ช่างกว้างใหญ่ ฉันอยากรู้จังว่าการได้ช่วยร่างกายมนุษย์เป็นยังไง โอ้ ฉันกำลังจะได้ผจญภัยแล้ว ในขวดนี้อุ่นสบายจัง แต่ฉันรู้ว่าฉันมีภารกิจรออยู่ ไปกันเถอะ ฮู ว้าว ฮู เหมือนสไลเดอร์เลย ไปสู่กระเพาะอาหารแล้ว
สวัสดี ไปต่อที่ลำไส้เลยนะวารี
กำลังรออยู่เลย เดี๋ยวพาเข้าไปหาเม็ดเลือดนะ
ว้าว นี่คือกระแสเลือดเหรอ เหมือนรถไฟด่วนเลย
สวัสดี ไปไตกันไหม ฉันจะพาเธอไป
นี่เหรอ ไต ดูเหมือนศูนย์ควบคุมล้ำยุคเลย
ใช่แล้วลูก หน้าที่ของไตคือกรองเธอออกมาพร้อมของเสียนะ
กลไกการทำงานของไต ไตประกอบด้วยหน่วยไตจำนวนมาก ซึ่งเป็นหน่วยกรองเลือด โดยมีส่วนประกอบสำคัญคือ โกลเมอรูลัสและท่อไต การกรองที่โกลเมอรูลัส เลือดจะถูกกรองผ่านโกลเมอรูลัส ซึ่งเป็นกลุ่มหลอดเลือดฝอยที่ทำหน้าที่คัดกรองของเสียและน้ำออกจากเลือด การดูดกลับที่ท่อไต สารที่มีประโยชน์และน้ำบางส่วนจะถูกดูดกลับเข้าสู่กระแสเลือดที่ท่อไต การขับทิ้งที่ท่อไตของเสียและน้ำส่วนเกินจะถูกขับออกมาเป็นปัสสาวะ ความสำคัญของไต ไตเป็นอวัยวะที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของร่างกายการทำงานของไตที่ผิดปกติอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพและโลหิตจาง
วารี คุณเหมาะกับกลุ่มของเสีย รอส่งออกเป็นปัสสาวะนะครับ
โอ้โห ฉันมีหน้าที่แล้ว
มาแล้วหรอ อยู่กับผมสบายแน่นอน
ที่นี่เหมือนห้องพักรวมเลย มีเพื่อนหยดน้ำเต็มไปหมด
รออีกนิด เดี๋ยวจะได้ออกสู่โลกข้างนอกแล้ว
ภารกิจของฉันเสร็จแล้ว ไปก่อนละนะ แล้วพบกันอีกนะคะ